สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปย่างตลาดอีกแล้วครับพี่น้อง ตลาดยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็ดมันออกหลายช่วงนี้ฝนตกเร่งครับพี่น้อง เห็ดออกหลาย ไปเบิ่งตลาดนำกันครับพี่น้องว่ามันสิมีเห็ดหยังอยู่บ่นะครับพี่น้อง ลุ้นๆ นะครับผม ของจริงกับของอีหลีมันสิเป็นจั่งใด ไป
เป็นป่าใหญ่ๆ ทางมาคำข่านี่นะ จากบ้านไร่ทงมาคำข่านี่
อ๋อ ส้มหยังนี่แม่
ส้มเนื้อจ้ะ
เฮ็ดมัดละ
ห่อละ 20 บาทค่ะ
ห่อละ
มันสามห่อนะคะ
สามห่อ
สิว่า 50 บ่ บ่เห็นว่าจังใด
<laughs> เพิ่นฝากบ่
ของเอื้อยนี่ล่ะ ของเอื้อยเพิ่นเฮ็ด
นี่พี่น้องพี่น้องกล้วย
อันนี้เห็ด เห็ดหอม 50 จ้ะ
ย่างมานี่มาพ้อเห็ดเผิ้งกับเห็ดดินครับพี่น้อง
มันนวล มัน
หน่อไม้ไผ่ป่าต้มเนาะ จุกุจิกิเป็นตากินคือหยังนี่พี่น้อง ฮะ
5 บาทจ้า
สิ่งที่พ้อหลายมื้อนี้ก็คือจีนูนแดงครับพี่น้อง จีนูนแดงแม่ไข่ครับพี่น้อง ไข่ท้องบักใหญ่มันหนึ่งครับพี่น้อง เต็มอยู่ไต่อยู่เยียอยู่เยียอยู่ อันใดใส่ถ้วยก็ไต่ออกครับพี่น้อง
หมูแดงกะตรงอยู่เนาะ
อันนี้ก็เป็นไข่มดแดงครับพี่น้อง สามตองนี่ 50 บาทครับพี่น้อง ตองถาดหนึ่ง 50 บาทครับ
ของจง
เบิ่งติพี่น้อง จีนูนแดงหลายคักครับมื้อนี้ ข้าวจี่ ข้าวจี่ โอ้ย อยาก อยาก แซ่บ แซ่บ ซื้อ ซื้อ อันนี้ก็เป็นแมงแคงกกจิกครับพี่น้อง แมงแคงกกจิก หอม ตำแจ่วแซ่บครับพี่น้อง แนมเห็นเทิงอันเทิงเบิดนี่ มีแต่จีนูนเด้พี่น้องนะ
เท่าใดแม่
อะไรคะ
บักนัดนี่
20
เอ้ย 20 บาท
จักบาท โอ้ย บินมาไฟกับพ่ออยู่ ได้ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ
ดอกกระเจียวป่าก็งามงามพี่น้อง
ได้แล้ว
อันนี้ก็บักหอยหน่อไม้น้อย ส้มปลาจ่อม แล้วก็บ่พ้นจีนูนแดงพี่น้อง อันนี้ก็คือแม่เป้ง แม่เป้งทรงเครื่องครับพี่น้อง มีหัวสิงไค มีบักพริกน่ะ มานี่ก็มีจีนูนอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง จีนูนหลายครับมื้อนี้ มีแต่จีนูนแดง แม่ไข่ๆ เลย ไข่มดแดงแม่เป้งครับร้านนี้ ห่วยๆ <laughs> หอมห่วยๆ เป็นตาอยากมันว่า จีนูนแดงอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะ หลายคักขนาดเลยจีนูน อันนี้ร้านปิ้งย่างบ้านๆ เฮาเด้อครับพี่น้อง มีหลายแนวครับ อันนี้ปลาหลดครับพี่น้อง ปลาหลดตัวใหญ่ๆ อวยสวยเลย แล้วก็มาพ้อเห็ดขอนขาว อุ้ย ใหญ่จุกุ เป็นตาแกงแซ่บหวานๆ คักครับพี่น้องเอ้ย
อิหยังล่ะเฮีย
อันนี้มีหมกไก่ หมกหน่อไม้พี่น้อง กุดจี่มุม อันนี้ก็มาพ้อจีนูนแดงอีกแล้วครับพี่น้อง ถุงละ 70 ก็มี
นี่จักโต
โอ้ย ออนซอนหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย สวยอยู่ ข้าวจี่ ข้าวจี่ต้องซื้อ นี่หน่อไม้เสริมพร้อมแกงพี่น้อง
ยาขี้แขว
เฮ็ดจังได๋ยามไป ก็จะเอามีดปอก เอามีดแล้วผ่าเฮาคือผ่าบกบ่ โลเท่าไหร่ก่อน
หนังงัวเผาพี่น้อง เอาไปใส่แกงขี้เหล็กแซ่บคักขนาดนั้น
เอาอ่อนๆ เนี่ยก่อนเด้อ
อันนี้เป็นหนังจากโตบ่
หนังจากโตไหม หนังสดๆ หนังแซ่
หนังถุงละ 20 หนัง
ปลาแดกก็มีนะแม่ ปลาแดก
อันนี้ก็อันหนังควายคือกันบ่
อันนี้หัวค่ะ มาละ 10 บาท
ออกเมือแล้วพี่น้อง เต็มสองมือเลย มันเห็นแล้วมันอยากได้ได้ยาย
ปัญหาของยายของกินแซ่บกว่า
เบิ่งยายดวงแล้วได้ <laughs> สองมือเต็มแขนบักตรงมันนึง แล้วหนักของเรา มันละของมีแต่ของไทบ้านๆ ไปแต่ซื้อ พี่น้องเอ้ย เมือก่อนบ่าฮะนี่ กลับบ้านละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเลาะตลาดเช้าอีกครับผม บ๊ายบายครับ